ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวการจัดส่งต้นไม้นะคะ วันนี้นะคะเราจะจะส่งไม้ไซส์ใหญ่นะคะ เป็นแบบเป็นแบบเข่งใหญ่นะคะ เข่งใหญ่วันนี้ก็จะส่งเข่งเบอร์หนึ่งให้ลูกค้านะคะ เข่งไซส์ใหญ่เลยนะคะอ่าต้นไม้ก็อายุ สองปีเกือบสามปีนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ก็ครบสามปีแล้วนะคะ วันนี้เราจะส่งไปที่กรุงเทพนะคะ จะส่งไปที่กรุงเทพนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจไม้ใหญ่แบบนี้นะคะเข่งใหญ่จัมโบ้แบบนี้เลยนะคะ ไม้ใหญ่แบบทรงพุ่มโตแบบนี้นะคะ ไม้สูงประมาณสี่เมตร สามเมตร กว่าถึงสี่เมตรนะคะอ่าชุดนี้นะคะเข่งละ แปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ใหญ่ชุดนี้นะคะ เข่งละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม้พุ่มกว้างนะคะ ใบเต็มใบดกกิ่งสวยแบบนี้พร้อมให้ผลผลิตเลยนะคะ กิ่งพร้อมออกลูกติดดอกนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่ชุดนี้นะคะ เข่งละ แปดพัน บาทนะคะ เราขายกันที่ แปดพัน บาท ถ้าเป็นอ่าเมื่อก่อนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ แต่เราลดโปรโมชั่นนะคะ เข่งละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะอ่า ทักไลน์ของทางร้านได้เลยนะคะ เข่งละ แปดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เดินทางมารับเองหน้าร้านนะคะ เราจำหน่ายกันแค่เข่งละ หกพัน บาทนะคะ ส่งออนไลน์ แปดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามารับหน้าร้าน เราขายกันแค่ หกพัน บาทนะคะอ่าหน้าร้านเราไม่ต้องประกันสินค้าให้ลูกค้านะคะ แต่ถ้าจะส่งเนี่ยเราต้องมีประกันสินค้าลูกค้าหักเสียหายอะไรแบบนี้ เราก็ต้องมีการเคลมให้ลูกค้านะคะ ราคาก็เลยจะอ่าแพงกว่ามารับเองหน้าร้านนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่พร้อมออกลูกเลยนะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการไม้ชุดนี้นะคะอ่าเราบริการจะส่งทั่วไทยนะคะ จะส่งแบบรถกระบะรั้วรถหกล้อรถสิบล้อนะคะอ่าถ้า ลูกค้าสั่งแบบรถอ่าไม่เยอะนะคะ แบบไม่เกิน ยี่สิบ เข่งเราก็จะจัดส่งแบบรถกระบะรั้วแบบนี้เป็นรถคิวนะคะอ่าบริการจะส่งทั่วไทยทุกวันเลยนะคะอ่าของลูกค้าท่านนี้นะคะ ส่งไปที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นแบบไม้เข่งใหญ่แบบนี้ แล้วก็อ่าเป็นเข่งแบบเข่งเล็กๆแบบนี้เป็นเข่งเบอร์สี่นะคะ เข่งเบอร์สี่ อ่าเข่งเบอร์สี่แล้วก็แบบไซส์ถุงเบอร์สิบสี่ด้วยนะคะ ก็จะมีหลายไซส์นะคะอ่าเอาไว้จำหน่ายนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะอ่าก็สามารถ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยหลังจากที่ดูต้นไม้นะคะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูกันนิดนึงนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองลนนะคะ เนี่ยที่เรากำลังเย็บอยู่นะคะ ไม้ไซส์ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปนะคะ เป็นเข่งเบอร์สี่ชุดนี้ราคา อ่าเข่งละ นะคะลดโปรโมชั่นช่วงนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะลดโปรโมชั่นช่วงนี้เข่งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม้ชุดนี้นะคะโคนต้นโตมากนะคะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้าดูลำต้น อันนี้เป็นลำต้นด้านบนนะคะเนี่ยโตเลยนะคะ ไม้สวยโตเลยนะคะ อันนี้เข่งแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่าไม้ไซส์หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปนะคะ อ่าสวยมากนะคะ ลูกค้าดูนะ ช่วงใบแก่พอดีนะคะเนี่ยลูกค้าดูโคนต้น เดี๋ยวเราให้ดูแบบโคนต้นลำต้นแข็งแรงโคนโตแข็งแรงแบบนี้กันเลยนะคะ โคนโตมากเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม้ชุดนี้ก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ไม้ชุดนี้นะคะ เข่งเบอร์สี่ถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะจะส่งแบบกล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องจะใส่ได้อยู่ที่หกเข่งนะคะ ชุดนี้หนึ่งกล่องใส่ได้หกเข่ง อ่าแต่ถ้าส่งรถกระบะรั้วหนึ่งคันก็จะใส่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเข่งนะคะ เป็นหมอนทองนนท์นะคะ เนี่ยไม้ชุดนี้สวย ลูกค้าดูนะคะเนี่ยพุ่มสวยนะคะลำต้นโตนะคะ ไม้สูงตั้งแต่หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปแต่ที่เราคัดอันนี้ก็อยู่ที่สองเมตรเลยนะคะอ่าไม้ไซส์สองเมตรเลยชุดนี้นะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็อ่าเดินทางมาคัดหน้าร้านได้เลย หรือว่าให้ทางร้านเราบริการจัดส่งเราก็มีรถจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ถุงนะคะ ชุดนี้นะคะไซส์ถุงชุดนี้อยู่ที่ต้นละสามร้อยบาทนะคะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองถุงเบอร์สิบสี่ไซส์กระโดงทรง ทรงพุ่มเป็นทรงกลมเลยนะคะ กระโดงทรงกลมนะคะ ลูกค้าก็สามารถเดินทางมาคัดหน้าร้านได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกนะคะอ่า ให้เราจะส่งนะคะ สะดวกมาคัดหน้าร้านแวะมาได้ทุกวันนะคะ ร้านก็จะเกษตรยุคใหม่ก็จะมีป้ายหน้าร้านอยู่ติดริมถนนเลยนะคะเนี่ยอยู่ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอมาบตาขุนสุราษฎร์ธานีนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์จนถึงวันเสาร์แวะมาได้ทุกวันเลยมาคัดหน้าร้านแล้วก็ให้ทางร้านเราจัดส่งให้หารถจัดส่งให้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่เอารถมาเองก็พามาได้เลยนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เว้นวันอาทิตย์แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ เดินทางเข้ามาคัดเลือกต้นไม้ได้เองเลยนะคะ ไม้ไซส์นี้นะคะก็จะเป็นหมอนทองหมอนทองเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ ไม้สวยนะคะพุ่มกว้างนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นไม้แบบอ่า พุ่มสวยนะคะ ชุดนี้เราจำหน่ายกันที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าตัวเนี้ยจะส่งแบบขายส่งก็หนึ่งอ่า ห้าร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งซื้อไม่เยอะ สั่งซื้อแบบราคาปกติก็คือเข่งละ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าราคาขายส่งก็คือเข่งละห้าร้อยนะคะ ชุดนี้เข่งเบอร์สี่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่าเข่งชุดนี้ราคาแพงไป เราก็จะมีเข่งเบอร์หกอีกไซส์หนึ่งนะคะ เข่งละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ไม้ก็เท่าเท่ากัน แต่ว่าไซส์เข่งจะไม่เท่ากันนะคะ อีกชุดหนึ่งห้าร้อยบาทอ่ะเข่งจะเล็กกว่านี้นะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นชุดนี้ลูกค้าสามารถวางไว้ได้นานถึงสามปีเลยนะคะแต่ถ้าเข่งเบอร์หกต้นละห้าร้อยบาทเข่งละห้าร้อยบาทลูกค้าวางได้ประมาณหนึ่งปีกว่านะคะก็ต้องเปลี่ยนเข่งนะคะหรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจได้ทางร้านเราจะส่งแบบนี้ก็ add ไลน์นะคะสั่งซื้อทางไลน์จากน้องแอดมินได้เลยนะคะหรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะบริการจะส่งทั่วไทยทุกวันเลยจะส่งถึงบ้านนะคะ